มาเจอกันต่อที่ข้อ 17 นะครับทุกคนครับ เพื่อไม่เสียเวลาไปลุยกันเลยฮะ ข้อนี้ง่ายๆครับ เป็นการทบทวนความรู้พื้นฐานในการบวกลบคูณหารจำนวนตัวเลข ซึ่งบอยบอกล่วงหน้าจริงๆบอยไม่ค่อยสนับสนุนออกข้อสอบรูปแบบนี้เท่าไหร่นะครับหลายคนอาจจะงงว่าทำไมมาดูโจทย์กันครับ โจทย์บอกว่า3คูณ2ลบด้วย4บวก5คูณ0นะครับลบด้วย2บวก8ลบ7คูณด้วย0ทั้งหมดเท่าไหร่ บอยบอกล่วงหน้าว่าจริงๆถ้าเป็นโจทย์คณิตศาสตร์จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะไม่ค่อยออกโจทย์ลักษณะนี้นะเขาจะต้องใส่วงเล็บแบ่งกลุ่มมาให้ว่าทำกลุ่มไหนก่อนหลังนะครับแต่ถ้าเราไปเจอจริงๆในข้อสอบภาคกเข้าราชการไม่ว่าจะกพ.ครูผู้ช่วยสอบท้องถิ่นรวมถึงน้องๆหรือเด็กๆมัธยมที่เรียนไปสอบที่โรงเรียนด้วยนะครับบอยจะบอกว่าถ้าเจอแบบนี้จริงๆแล้วมันไม่มีวงเล็บมาให้ หลักการทำก็คือ คำดังนี้นะครับหลายคนที่จะพลาดคืออะไรรู้ไหมบางคนมาถึงบอกพี่บอยง่ายมากเลยนี่เหลือบเห็นปุ๊บคูณ0กา0จบคะแนนก็0ด้วยแบบนี้ไม่เอานะฮะบอยบอกล่วงหน้าว่ามันไม่จำเป็นว่าคูณตัวสุดท้ายเป็น0แล้วต้องตอบ0นะหลักการทำคือดังต่อไปนี้ครับบอยเคยสอนไปบ้างแล้วเผื่อใครลืมเอามาทวนให้เริ่มต้นทำนะครับลำดับในการทำก็คือทำในวงเล็บก่อนแล้วก็ทำกลุ่มที่ยกกำลังก่อนหลังจากนั้นทำจำนวนที่คูณหารแล้วก็ค่อยบวกลบ หมายความว่ายังไงครับหมายความว่าถ้าเกิดเราเจอคูณหารกับบวกลบเราจะทำอะไรก่อน คูณหารก่อนถ้าเราเจอคูณหารกับเจอยกกำลังเราจะทำ ยกกำลังก่อนงั้นในที่นี้ดูโจทย์ครับจากโจทย์มีคูณมีบวกมีลบถูกไหมครับเพราะฉะนั้น เราจะต้องทำกลุ่มที่มันเป็นการคูณหารก่อนนะครับเพราะภาษาคณิตศาสตร์เนี่ยคูณหารคือเรียกว่ากลุ่มเดียวกันงั้นเห็นว่านี้กลุ่มเดียวกัน ปึ๊บใส่วงเล็บ นี่คูณ5คูณ0กลุ่มเดียวกันใส่วงเล็บ นะครับ7คูณ0กลุ่มเดียวกันใส่วงเล็บงั้นสิ่งที่ต้องทำคือตามนี้ปึ๊บทันบอยไหมครับ ใครไม่ทันดูใหม่นะครับตอนแรกโจทย์ไม่มีวงเล็บเราเติมวงเล็บเองคือทำเฉพาะกลุ่มที่คูณหารก่อนฮะบอยขอเนี่ยเอาวงเล็บด้านบนออกจะได้เห็นชัดโจทย์จริงๆคือแบบนี้เราใส่วงเล็บเองต้องทำตามลำดับนี้โอเคไหมครับมันเป็นข้อตกลงเฉยๆนะ งั้นถ้าเรารู้ว่าต้องทำกลุ่มวงเล็บตามนี้จบไม่มีอะไรยากแล้วทำทีละกลุ่ม3 2เป็น6ถูกต้องครับ5คูณ0ได้0 7คูณ0ก็0เก่งมากครับเรียบร้อยออกมาเป็น6ลบด้วย4บวก0ลบ2บวก8แล้วก็ลบ0ทันบอยไหมครับบอยแยกสีให้แล้วนะตัวสีแดงก็เกิดจากการคูณแต่ละกลุ่มเนาะ จบครับทุกๆคนที่เหลือรวมเลขตัวไหนก็ได้หลายคนชอบทักมาถามพี่บอยแล้วบวกลบทำอะไรก่อน บวกลบทำอะไรก่อนก็มีค่าเท่ากันครับ ทันบอยเนาะบวกลบทำอะไรก่อนก็มีค่าเท่ากันนะครับเป็นการรวมเลขธรรมดา6ลบ4ก็จะเหลือ2ทันบอยไหมครับข้างหลังลอกเหมือนเดิม6ลบ4เหลือ2หลังจากนั้น2ลบ2เป็น0นี่ตัดให้ดูเลย ขออนุญาตเปลี่ยนสีนิดนึง2ตัด2เป็น0คำตอบตอบ8นั่นเอง เรียบร้อยแล้วข้อควาย นะครับทันไหม ไม่ยากใช่ไหมงั้นอย่าลืมนะครับ สิ่งที่สำคัญคือตรงนี้ครับลำดับในการทำครับ เป็นข้อตกลงนะฮะ นี่เลยนะฮะทำกลุ่มในวงเล็บก่อน ถ้ากรณีมีวงเล็บมาให้ ถ้าไม่มีก็ทำยกกำลัง คูณหารแล้วก็บวกลบ ทันเนาะทันเนาะทำกลุ่มที่เป็นยกกำลังก่อนแล้วก็คูณหารแล้วก็บวกลบ นี่คือหลักการทำบวกลบตัวเลขนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ น่าจะพอได้เนาะ เช่นเคยครับ ใครมีปัญหาอะไรก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ครับ หรือใครเข้าใจก็พิมพ์มาเป็นบอกให้บอยเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปก็ได้ว่าเขาอันนี้เข้าใจ หรือถ้าเกิดงงตรงไหน มีคำติชมแนะนำได้เลยนะครับ จะนำไปปรับปรุงนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครสนใจคอร์สติวยังไงก็ทักไปที่เพจคณิตพี่Boyแล้วกันเนาะนะครับ ถามหรือว่าจะสแกน QR code ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดใครเข้า Facebook ก็คณิตพี่Boy search คำนี้เลยนะครับ หรือมีปัญหาคณิตศาสตร์อะไรสอบถามก็ทักมาได้เลยนะครับ BOY boy นี่นะ แล้วเจอกันในข้อถัดๆไปนะครับ อย่าลืมแบ่งปันความรู้ไปให้เพื่อนๆด้วยการกดแชร์ด้วย และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปโดยการกด Subscribe ได้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ